สวัสดีครับวันนี้เรามาเปิดรอมรุ่น Vivo Y28 ครับ เริ่มเลยครับ แล้วเราเปิดไฟล์ที่เราต้องการแฟลชมา ใครอยากได้รอมโหลดครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้นี้ได้เลยครับ กด บวกลบครับแล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไปใส่ได้เลยครับ จากนั้นรอครับ
ตรวจวัดสายตาประกอบแว่นราคา 300 บาทเท่านั้น อยู่ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ แวะได้ที่ทำการไปรษณีย์ท่านใดที่มีโอกาสมีเวลานะครับ แวะไปตรวจวัดสายตาด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ 300 บาทเท่านั้น อยู่ที่ทำการไปรษณีย์นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับสายตาไม่ว่าจะสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียง
ต้องรอครับมันอาจจะช้านิดเพราะ เป็นรอมตัวใหม่ผมเพิ่งได้มาสดๆเลยครับ รอมตัวนี้ รับรองผ่านชัวร์เป๊ะ นะครับผมไม่ได้มีการตัดต่อเลยนะครับ ดูได้ผม ไม่อยากให้
มาเยอะหน่อย
คลิปมันยาวเกินผมเลย กด stop ไว้ครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ใครอยากได้ ROM flash ไฟล์ เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์โหลดไว้ครับข้างล่าง
ดูนี่วะลูก ดูรถไฟวะล่ะ
มาต่อครับ เสร็จแล้ว ใครที่ว่าได้ไม่ได้เดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูปกับ เครื่องที่ผมแฟลช ทิ้งไว้ครับ นานไหมนานเหมือนกันนะครับ ดูเวลาแฟลชดู54แล้ว ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วผมรอ ผมว่าไฟล์น่า เสร็จสมบูรณ์ครับ เสร็จกับการแฟลชครับ ขอขอบคุณครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ข้างล่างครับ กดติดตามและกด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ